เฮ้ยจอร์จี้ เออมีเรื่องจะคุยหน่อย มีอะไรอ่ะพี่ คือกูกูทำนกนกพ่อละแตก
วันนั้นก็เป็นวันพักผ่อนตามธรรมดาของกูอะแต่กูเดินออกมานอกบ้านไอ้เหี้ยไอ้บูแม่งมานอนข้างนอกทำไมก็ไม่รู้
มึงมานอนทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยบู ไอ้บลูน่ะเหรอ ไอ้เหี้ย ใส่เสื้อซะ กูมีข้อเสนอให้มึง แล้วถ้าผมบอกพ่อแล้วว่าพี่ทำของเขาเสียโอ้ยเฮียโอเคได้ผมไม่บอกพ่อก็ได้ โอ้พี่รู้ว่าเองจะไม่ทำให้พี่ผิดหวังนะน้องรัก แน่นอนผมแม่งไว้ใจได้อยู่แล้วไงพี่ โอเคเดี๋ยวเย็นนี้พี่เลี้ยงข้าวเจอกัน เจอกันพี่ชาย พ่อ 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 พ่อไอ้ยี่ชิบหายแล้วพ่อ เฮียไม่มีหมาตัวไหนมันช่วยกูเลยไอ้สัส ไปไหนกันหมดวะ พ่อ พ่อชิบหายแล้ว พ่อ ชิบหายแล้วพ่อ มีเหี้ยอะไร ชิบหายแล้วพ่อไอ้เหี้ยไอ้โบพ่อมึงตายอยู่สักไกลเลยมานี่ดิไอ้แจ็คทำอะไรไม่รู้ไอ้แจ็คมันทำเหี้ยอะไรอีกไอ้แจ็คมันทำกูพ่อแตกไอ้เด็กเหี้ย มีอะไรอะพ่อ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ